สวัสดีครับ ตอนนี้เราพามาดูสินค้าตัวใหม่กันนะครับผมเป็นไฟเลี้ยวตุ้มปลายแฮนด์นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อไฟให้ดูไฟนิดนึงนะครับ ไฟเลี้ยวนะเมื่อต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นสีเหลืองส้มแบบนี้เลยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับผม แล้วก็สินค้าตัวนี้เราจะมาติดตั้งกับ CBR ห้าร้อย อาร์ กันนะครับ ลูกค้าต้องการถอดการ์ดแฮนด์ที่ใส่อยู่ตอนนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตุ้มนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันมีพิเศษก็คือมีไฟเลี้ยวนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งขวานะครับ เล็กๆกระทัดรัดนะครับผม แล้วก็เพิ่มความสวยงามไปด้วยมีลูกเล่นในเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติพร้อมกับไฟเลี้ยวหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟผ่าหมากให้ดูนะครับผม นะครับ อันนี้ก็มีแสงอยู่นะครับ ก็สว่างนะครับผม พร้อมกับต่อ พ่วงกับไฟหน้านะครับผม นี่จะเป็นลักษณะนี้เลย สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม ไม่ต้องกังวลในเรื่องของไฟจะดึงกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ใช้งานได้ปกติเลย ถ้าใครสนใจไฟเลี้ยวตุ้มแบบนี้นะครับ มาได้ที่ร้าน Zipper Biker ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยกแปด นะครับผม อันนี้นะครับลูกค้าได้ใช้งานจริง เดี๋ยวไปดูตอนลูกค้าขับออกไปเลยครับ โอเค ใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ